อยู่ก่อละ อ๋อ หันตั๋วแล้ว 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 นี่ครับ อยู่ครับผม ใส่อย่างงามครับผม โอ้ย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ เออ บ่หลุดครับ บ่หลุดครับ แล้วมันกิ๋นจะได โอ้โห ตั๋วใหญ่ครับ ใส่แล้วละครับ มืดพอดีเลย ต้องใจ๊ไฟฉายส่องครับ ใส่กว่าจะแล้ว เบ็ดเอามา 18 กั๋นครับผม แต่มันมืดเร็วครับ 6 โมงก็มืดแล้วครับ เลิกงาน 5 โมงป๋าย มาเถิงก็ 5 โมงเกิ่งก็ตันใส่เกิ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวเฮาไปใจ๊กั๋นครับผม ถ้าได้บ่ได้จะได เดี๋ยวผมจะถ่ายหื้อผ่อครับผม ไปครับผม ยุงก็หลายครับ ไปครับ มาแล้วครับ ตั๋วแรก นี่ ผมใจ๊กั๋นอันนี้ครับ ไม้ เขาเรียกว่าไม้หยังกั๋นเนี่ย นี่ เขาเรียกว่าไม้กระถิน นี่ครับ ผมใจ๊กั๋นกระถิน เพราะว่าใจ๊กั๋นของผมมันสั้นครับ ใจ๊กั๋นของผมมันสั้นก็เลยใจ๊กั๋นกระถิน หมานเลยครับ มาผ่อกั๋นครับว่าป๋าหยัง ปลาดุก โอ้ย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ปลาดุกครับ นี่ครับ ปลาดุก เดี๋ยวลากขึ้นเลยครับ ปึ๊บ โอ้ โอ้ ใส่งามๆ ครับผม มาแล้วครับ ตั๋วแรก กลับแล้วครับผม โห ได้ตั๋วเดียวครับ นี่ประมาณสัก 2 ทุ่มป๋ายแล้วครับนี่ กลับละ ได้ตั๋วเดียวครับ มันกิ๋นห่างครับ มันบ่ค่อยกิ๋นเลย ป๋าน้อยมันกิ๋นหมดครับ มันใส่กิ๋นหมดป๋าน้อย เอาไว้วันพูกมื้อเจ๊าปู้นละครับ เดี๋ยวเฮามาใจ๊กั๋นแหมใหม่ครับผม สวัสดีต๋อนเจ๊ามืดครับผม อันนี้ก็เป๋นเวลาประมาณสักตี 5 ป๋ายๆ ครับ เดี๋ยวเฮามาใจ๊เบ็ดกั๋นครับผม ไปใจ๊กั๋นครับ มาหลังนี้กั๋นเลยครับ โอ้ ได้ครับ ได้ครับ ได้ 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 นี่ได้ครับผม นี่ครับ นี่ เบ็ดของประเทศเพื่อนบ้านเขานี่ครับนะ มันใส่กุ้งครับ มันมาติดเบ็ดผมนี่ เดี๋ยวเขาก็ว่าเฮาไปลักเบ็ดเขา เดี๋ยวขึ้นกันครับ โอ้ ตัวใหญ่ ดึงขึ้นเลย หนึ่ง สอง นี่นะครับ นี่เบ็ดประเทศเพื่อนบ้านเขาจะใส่กุ้งครับนี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเขาจะว่าเฮาลักเบ็ดเขาครับ มันปั้นกัน เดี๋ยวบึดหนึ่งครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับ มันมาปั้นกันครับ ว่า เดี๋ยวเขาก็จะว่าเฮาไปลักเบ็ดเขา ผมมาดักก่อน แล้วมันมาโยนไอ้เบ็ดใกล้ๆ ครับผม โอเคครับผม เก็บป๋าครับ มาหลังนี่ผมใส่เหยื่อเขียดไว้นะ เอ้า เหยื่อใส่เขียด น่าจะเป็นปลาก้อนี่ ปลาดุกครับ ใส่เหยื่อเขียดได้ๆ นะ โอ้ย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ เออ บ่หลุดครับ บ่หลุดครับ แล้วมันกินจะได้ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยว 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 เหยื่อเขียดเป็นมันยังกินได้วะ ปลาดุกวะ เดี๋ยว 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 หนึ่ง สอง ลากขึ้นเลยครับ ลากขึ้นเลยนะ หนึ่ง สอง อื้อหือ ดูไส้ โอ้ มาหมานตอนเจ๊าครับ ดูไส้อย่างงามเลย ไส้อย่างงามครับผม นี่ครับ ใจ๊สองกั๋นได้สองตั๋วเลยครับผม มาหลังนี่ หลังนี่ผมใจ๊คันกระถินนะ คันกระถิน โอ้ย ต้องลงน้ำนะ เดี๋ยว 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 โอ้ เหยื่อบ่หมดเลยครับผม ใจ๊คันกระถินสองอัน สองกั๋น หลังนี่ โอ้ บ่หมานเลยหลังนี่ พู้นครับ เบ็ดขวด ประเทศเพื่อนบ้านเขานะ เขาจะโจ้นเลยจะอั้นเลยครับนะ ใส่เหยื่อกุ้ง โอ้โห หมวยมดครับเหยื่อ มาหลังนี้ โอ้ ได้ครับ นี่ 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 นี่ครับ นี่ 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 ได้ นี่ครับ ได้ อุ้ย ปลายังนะ โอ้โห ยุงกระไรครับ ปลายังเอ่ย โอ้ ปลากอน้อย ปลากอน้อยกินเลิกพร้อมเลย ลากขึ้นเลย อึ๊บ มาหลังนี่อีกที่ว่า อู้ มีอาการครับนี่ ผมใส่ เอ้ ที่ว่าได้แต่ว่าตัวเดียวละ มีอาการมันปามา อู้ ได้ครับ อู้ ตาย ตายครับ ปลากอครับนี่ เสียดายครับ หมานได้หลังนี่ ไปยกขึ้นเลย โอ้ สวยงามครับ มันยังมาตายวะ มาผ่อหลังนี่เด้อ เบ็ดหายไปไหน โอ้ นี่ครับ กันอยู่นี่ นี่ ตัวอยู่ก็ล่ะ โอ้ มุ่นเลยครับ โอ้โห บนหน้าอยู่ครับตัว แต่ละครับ โอ้โห มุ่นเลย พอมันปันนะ โอ้โห เสียดายครับ โอ้ ครับ ติดนะ ติดโข เสียดายนะ อยู่ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ มาผ่อหลังนี่นะ เออ เป็นจะได้หลังนี่ เงียบไหม เอ้า เงียบครับ หลังนี่ ลงยากหน่อยหนึ่งครับ หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้เป็นจะได้ โอ้ แถวนี้บ่ค่อยทำงานเลย เงียบครับ หลังนี้ เงียบ เอาไว้ก่อน หลังนี้ก็เงียบ เอาไว้ก่อน หลังนี้ก็เงียบจีรี่เลย มาหลังนี้ อ้าว หลังนี้ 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 อยู่ก่อนล่ะ อ๋อ หันตั๋วแล้ว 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 นี่ครับ อยู่ครับผม ติดหญ้าครับ ตั๋วน้อยครับ ตั๋วบ่ใหญ่เต้าใด ใส่งามๆ ครับ ปึ๊บ เอาขึ้นเลย นี่ครับ ใส่งามๆ มาแหมตั๋วแล้วครับผม มาผ่อหลังนี่ครับ เหลืออีกสี่หลัง อ่ะ สายมันหย่อนๆ บ่น่าได้ โอ้ ติดปุ้นครับ บ่ได้ครับผม เหลืออีกสามหลังครับผม เอาเบ็ดมา 18 กั๋น แล้วก็ไอ้ ใจ๊กั๋นเสริมไปสองกั๋น กั๋นไอ้ไม้กระถินครับผม ใก้จะแจ้งแล้วครับ กั๋นนี่รู้สึกว่าจะใส่เขียด เอ้อ งูหยังนี่ งูสิงอะ งูหยังวะ <laughs> งูหยังวะ ใก้จะแจ้งแล้วครับผม กั๋นนี่ใส่เขียด ใส่เขียดแน่ ใส่ไส้เดือนเนี่ยครับ ไส้เดือนบ่ปอครับ ก็เลยใส่เขียดไว้ โอ้ นะ เขียดยังอยู่เลย เขียดยังบ่ต๋ายครับผม เอ้ย บ่ต๋าย ยังดิ้นอยู่ครับ มาครับผม หลังนี้เป๋นจะใดนะ สายมันเป๋นแบบไหน มีกับตั๋วก่อละ โอ้ ได้ ได้ ได้ครับ ได้ โอ้โห ไซส์จิ๋ว เดี๋ยว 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 เอา เอา ยังดิ้นดี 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 ยังดิ้นดีอยู่ เอา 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 เดี๋ยว เตรียมตั๋วพร้อมเด้อ ยกขึ้นละ หนึ่ง สอง อุ๊บ โอ้ เขามาผ่อหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเงียบเลย ตรงนี้ใส่บ่เกยได้สักเตื้อ เหยื่อหมด ใจ๋แล้วก็แจ้งปอดีครับผม เบ็ดบ่กี่หลังครับ 18 หลัง แล้วก็ใจ๊กั๋นเสริมมา ใจ๊กั๋นไม้กระถินครับ สองกั๋นเป๋น 20 หลังครับ เจ๊านี่ก็ได้หลายอยู่นะครับ ประมาณสักสี่ห้าตั๋วแล้วมั้ง เดี๋ยวเฮาไปผ่อผลงานกั๋นตี้ห้องครับผม ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์หื้อกำนึ่งเด้อครับ กับยูทูบช่องอ้ายเบิร์ดสายลุยครับผม บ่ได้ไปหาหนูเขาครับ หน้านี่เข้าหน้าหนาวเนี่ยหนูมันหลายครับผม แต่ว่าแถวนี้มันบ่มีหนูครับ มีแต่ใส่เบ็ดอย่างเดียวครับผม สู้บ้านนอกเฮาบ่ได้ บ้านนอกเฮามีหนูมีอะหยังต๋ามฤดูกาลครับ แต่แถวนี้มันบ่มีหยังครับ มีแต่ใส่เบ็ดอย่างเดียวครับ อย่าเพิ่งก่ายกั๋นเด้อครับเด้อ จักอย่างเนี้ยจะได้อัน ถ้าบ่ได้ใส่เบ็ดก็จักอย่าไปหาอะหยังมาทำคลิปหื้อผ่อครับ มีแต่ใส่เบ็ดนี่แหละครับผม เอาไว้กลับบ้านปี๋ใหม่ก่อน เดี๋ยวผมจะไปหาไอ้คลิปดีๆ หื้อผ่อครับผม ประมาณสักไปหาปลาเอี้ยนแหน่ หาไอ้หนูแหน่ ผ่อมันจะมีอะหยังครับผม อีกแหมประมาณบ่ถึงเดือนละครับ เดี๋ยวปี๋ใหม่ครับผม โอเคครับ ไปผ่อผลงานกั๋นตี้ห้องครับผม ไปครับ นี่ครับ ผลงานตี้ได้เจ๊านี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตั๋วครับ อันนี้ได้ตะวาครับ ตั๋วเดียว ได้หกตั๋วครับผม ตะวาแมลงบ่กิ๋นเลยครับ ปลาเงียบเลย แต่พอเมื่อเจ๊ามาก็ เบ็ดตี้ว่ามันหลุดไปก็มีครับผม แต่ว่าบ่ได้ตั๋วก็มีครับ โอเคครับผม เจอกั๋นคลิปหน้าครับผม